วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวาย เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องพิธี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสนี้พระราชทานเงินแก่พระแก่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ พระประธานพระครูพราหมณ์ด้วย